โอ้เกิดตรงนี้จะไปยิงใครอ่ะ
เอาตัวไหนมายิงใครอ่ะ
มีย้อนกลับไปยิงเนี่ย ขึ้นหอคอยล่าเลย ตรงนี้แม่งก็ส่องไม่เห็นนะ
เปิดประตูลงไปยิงบอทเลยปะ
ได้นะ
ออกเลยปะล่ะ
เปิดตัวออกเลยปะล่ะ
ใช่
พี่ตัวมา เอาบอท ตัวมาอีกเอาบอท
<laughs>
พี่ตัวมาอีก
มาไม่หยุดเลยนะแบงค์กี่ตัวเนี่ย
บอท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 
เฮ้ยขับบอลอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูก็ลืมเปิดกึ่งอัตโนมัติ เฮ้ย มีเสียงคนเดิน
ผมวิ่งมาหาพี่
ข้างหน้าพี่
เออมีตี้เกิดข้างไอ้นั่นนะระวังด้วย
บอทหรือคนเต้
ตรงไหน
ซ้ายพี่เนี่ย บอทอ่ะ
บอท
มันไม่พูดวะฮะมึงเป็นใบ้หรือไงฮะไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห
ข้างหน้าข้างหน้า175 175 175 175ตรงริมน้ำอ่ะตรงปืนใหญ่อ่ะ จำได้ไหมนะปืนใหญ่น่ะ ปืนใหญ่น่ะ วิ่งเข้าบ้านเนาะ
แล้วไอ้พริกอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนึกว่าอยู่ตรงปืนใหญ่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งซ้าย airdrop วิ่งมาแล้ว
ออกไปแบบ
ไปแล้ว
ไม่บังวะ
ไปแล้ว
ไม่โดนวะ
หลบซ้ายไปแล้ว
เห็นตัวเดียว
วิ่งวิ่งบนเหล็กวิ่งบนเหล็ก
เวลาอยู่ยิงอะไร
มันยิงใครไม่รู้ เนี่ย
เฮ้ยวิ่งมาแล้วใกล้ยิง
ตาย
อีกสองตัวอีกสองตัว
ตาย
เออ
พลิกโดน
ตัวไหนโดนระวัง
เรื่องไหน
พลิกโดนจาก
มันอยู่ทางขวาอยู่ทางขวายังไม่มา
2210 210 210พลิกโดนสไนได้ยินอยู่นัดเดียวเลย
แล้วมันตายตรงไหน
หน้าพี่เลย ขวาพี่ยังไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่มีเลยไม่เห็นเลยเงียบกริบ ผมอยู่ซ้ายพี่เนี่ยผมเล็งอยู่
แบงค์คิดว่ามีมุมไหนที่มันยิงไอพิกได้พี่จะขึ้นไปเก็บศพไอพิก
ก็นี่ไงตรง mark เหลืองผมอะ
ไม่เองส่องไปตรง mark เหลืองเองมีไหมล่ะ
มันไม่เห็นพี่เป็นเนิน slope ลงไป
เก็บแรงก่อนแป๊บนึง
ขึ้นนะ
โอ้ M10 ลูกแดงเลย
โมซินพิกโดนนะ
มันเห็นผมตั้งแต่ผมก่อนจะขึ้นแล้ว
โมซินเหรอ โหที่ลอยเลยตัว ไงวะพลิกตัวลอยอยู่อะ พลิกดูได้ปะไม่ได้
เออ มันยิงมาจากไอ้นี่มันยิงมาจาก ตรงนั้นแหละตรงที่เปิดประตูลงไปหาบอล
ได้มาอยู่ในนั้นกันปะวะ
อ๋อ
รอนเปิดประตูไว้อะ
ไอพิกอะต้องห้ามใช้ระเบิด
MK2 ลูกเดียว
MK2 ระเบิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ MK2 อะ
โอเคป่ะ
MK พี่จะบอกระเบิดอะไรก็ได้ไอ้ลูกเกี้ยงก็ตายไอ้ลูกเกี้ยงอันนั้นอะ ลูกเกี้ยงที่มันเป็นเหมือน MK2 อะ
เออ
อันนั้นก็ทะลุกำแพงเหมือนกัน
ไม่พลิก
ไปล้างเครื่องหมายให้หน่อย
เอาใครไม่เฮียไอแบงค์
ไอตัวที่มันดักเองน่าแบบกระโดดลงไปแล้วก็หยิบระเบิดลงไปด้วย
ผมลงไปเอาสิงโตผมดีกว่า
ไม่มีหรอกมีกุญแจเหรอ
มันต้องใช้ตรง มันมีเฟซฟรีอยู่
พี่บอกนะไอ ตัวไหนดักอยู่ในบ้านอ่ะเดี๋ยวผมกำระเบิดวิ่งเข้าใส่
บอทเรียกใครอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่จะยิง
ฟอใครวะ
ฟอ
ตรงไหนอะฟออะ
ในบ้าน
ข้างหลังเราอะ ที่เราผ่านมาเลยอะ
เขา
แคมป์อะ
ข้างในเปล่า
ข้างหลังเราเลย ข้างบนที่เราวิ่งลงมาเลยอะ
ไม่พี่ได้ยินตรงนู้น150
150หรอ เฮ้ยแต่ผมขึ้นแดงตรงไอ้นี่นะ
เออว่ะ
SW
มีการยิงกันเกิดขึ้น
ผมขึ้นแดง SW เลยนะ
เราเล่นเกมช้านะฮะไม่เล่นเกมไวเพราะว่าเกมไวทีไรเราซีมองเท่งตลอด
ไม่เล่นเกมหิวครับ มันคงไม่อ้อมด้านขวามาหรอกมั้งขอบแมปอะ
เอาไงจะเข้าข้างในปะ
มัน
อ้าว
ต้องไปก็ต้องเคลียร์บอทอะ
เฮ้ยนู่นเจอแล้ว
เจอคิด
ล็อก255ตายหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
พี่บอกผมที่
ยิงแล้วตายหนึ่งโทษที
บอกทิศบอกทิศ
255บอกว่า255
ไม่ได้ยิน
ตำแหน่งมันไม่เหมือนกันนะ
พี่บอกยิงตายแล้วพวกผมจะรู้ตรงไหน
เฮ้ยขวามี ระวังไอ้เต้ทางนั้นมีปะ เหมือนเสียงเท้าขึ้นอีกคนนึง
ไม่รู้อะ แกปวดก่อนเลยแล้วกันกู เฮ้ยถึงยิงใครอะ
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
โอ้โหโดนออกโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
เหี้ยเลย วิ่งขึ้นเขาได้วะ
ตะกี้พี่บอลยิงตายตรงไหนนะบนเขาเหรอ
ล่างขาวตีนขาว255 mark ไว้แล้ว แม็กหมด reload
ไม่โดน บน
ตาย
บนกู
ตาย95ตายหนึ่งคน
บนเขาใช่ไหมพี่
ไม่สะพานมีบนเขาเหรอ
ไม่รู้ว่าผมโดนยิงจากข้างบนอ่ะ ไอ้ตรงที่โผล่มาน่าจะใช่แถวนั้นมั้ง
95ตายหนึ่ง
มีโมซินยิงมานะพี่อย่าอยู่ที่เดิมนะย้ายจุดนะ
นี่ตรงนี้ตายหนึ่งตรงนี้ตายหนึ่งสองจุดนี้ พี่จะย้ายจุดค้ำให้หน่อยดิ
โอ้เหยียบย้ายมาไกลแล้วย้ายมาแบบย้ายเลยย้ายหนีอ่ะย้ายหนีบ้านอ่ะบ้านหนีบ้านอ่ะ
อ้อมหลังหินอ้อมหลังหิน แล้วบอลวิ่งอ้อมล้อขอบเลย เพราะว่าฝั่งซ้ายก็มา
เฮ้ยโดนแล้วบนหอข้างบน
มันหอใช่ไหม
ใช่
ผมว่าแล้วผมโดนมันหอว่าโดนมันหอ
เฮ้ยยังเคาะอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นยิงไม่ได้
น่าจะบนนี้น่า
ไม่เห็นว่ะ
ยิงไม่ได้
จะบนนี้น่าจะบนนี้
ไอ้บนไอ
บัง้เกอร์
ศาลาเหรอ
เออ
แต่ลา
พี่ออกไม่ได้เลยมันล็อกแล้ว อัดยาแป๊บนึงไอ้ที่ดีไม่ล้มนะเมื่อกี้ยาหมดพอดีเลย
ไม่เห็นว่ะมุมผมอะ
วิ่งแล้ว
พี่วิ่งหรือมันวิ่ง
หายแล้วพี่หายตัวไปแล้ว มันไม่เห็นพี่ละ โอ้บังตาคาถาบังตา
จงไม่เห็นข้า
จงไม่เห็นค่ะ
โหทั้งหิวทั้งเหนื่อยด้วย
<laughs> เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งที่แน่รวยอ่ะบอกเลยถ้าออกได้อ่ะนะ
สายมาพี่ตี้สายมา
ใช่ตี้ซ้ายน่าจะ M4 อ่ะที่ตายอ่ะไม่รู้มันเก็บเปล่าศพอ่ะ มันเล็งบอดอยู่แล้วพี่ก็ซัดปักปักปักตามนัดตายเลย
ผมอยากเห็นตัวสไนว่ะ
ใช้สไนอะไรวะมันยิงกูไม่เข้าเลยนะ
ไม่ใช่ทนายน่าจะอีก
โมซินโมซินโมซิน
อ๋อมันเข้าหัวเว้ยเข้าหัวแต่ไม่เข้าหมวกรถหมวกเหลือ49
ตัว ไม่เห็นใครเลย
มันอยู่ตรงบังเกอร์ใช่ไหม
ที่ยิงมาจากบังเกอร์นะ
เออสารา
นั่นแหละ
ออกขวา
ไปขวาแล้วอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็เลาะซ้ายดิครับรออะไร
พี่เล็งบังเกอร์ไม่เจอใครเฮ้ยแต่พี่ติดขอบนี่นะที่มันเล็งพี่ยิงพี่ซ้ำได้อะ
แล้วก็เลาะซ้าย
เต้อยากเช็คเปล่า
อย่าเลยของไอพีคอยู่ที่ตัวผม
ต้องกูแล้วสินะ งั้นพี่ทิ้งกระเป๋าไว้นะ
ทิ้งไหมเอาไปเลย
ทิ้งปืน
ไม่
ทิ้งปืนไปด้วย
มันถือไม่ไหว
ทิ้งปืนด้วยทิ้งเป่าทิ้งปืนปืนลองอ่ะปืนที่ได้จากศพมันมา
เออ
110อ่ะ
M10 แม่งแรงกว่า
เอาเหรอ
เฮ้ยแต่มันมี10 นัดเองว่ะ
เอากระสุนในพีคไปแล้วล่ะ
ไม่
เออวะพี่ก็เสียวอยู่เนี่ย
เต้ระวังนะ
เลยอ่ะ
พี่กำลังไป
ผมยังไม่รู้เลยว่ายิงตายตรงไหน
พี่มาร์กไว้ยังไง เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยขวาโผล่ขวาโผล่ขวาโผล่เป้าดูดของแพงของแพง250 255
ศพเพื่อนมานะดิ
ของกำแพง250 255เมื่อกี้เห็นเงาไวแมปแล้วเป้าดูดด้วย หลังต้นไม้หลังพุ่มไม้255 250อ่ะ ทางนี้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  mark อะทาง mark เนี่ยใกล้ๆอ่ะ เอ้ยขวาขวามาแล้วขวามาเราขอบแพงเลยเราขอบแพง ตาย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 
ตัวเดียวใช่ไหม
ไม่รู้เห็นตัวเดียวแต่ตายยิงเข้าอกตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายเสียงออกออกอยู่อ่ะ
ไอพีคน้องละ ฮะ อะไรเหรอ
มันนอนเลยเหรอ
นอนนอนสามนัดนอนเข้าอกสามนัด
เช็คขอเช็คขอเช็คขอเช็คพี่จะวิ่งเช็ค
นี่ไงเนี่ยศพอยู่เนี่ยโมซินเนี่ยโมซินไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยเฮียนี่ก็โมซิน
แหมเดินอ้อมเลาะมาเลยนะโมซิน
ไม่มีอาหารเลย
ไม่มีไม่มีเอ้ยมีพี่มี energy ไปไปไป
ทำไมเกาะมันหายผมสงสัย
และใครยิงตรงบังเกอร์ตายปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่
มันโดนเหรอ
เนี่ยนะ
อืมไม่ได้ยิง
แสดงว่ามันยิงไง
ฟอกับ MP5
ที่มันยิงไงที่ผมยิง
อ๋อแม้ว่ามันโดนนะดิ
แต่บอลยิงสองตัวตายเอ้ยโดนเขาเข้าตัว
โดนอีกแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งตายดิ
กูโดนทางซ้ายเลยทางไอ้นี่ทางโรงงาน
ตอนนึงหน้าผมมา
เอาชิบหายแล้ว
หลายทาง
มาไม่พักเลยปืนกูอยู่ไหนวะเนี่ยไปยากอะไรล่ะเดี๋ยวพี่เดินเช็คข้างหลังเอง
เก็บเสียง
ศพตรงมักเหลืองอะใครยิงตายเอ้ยมีเสียงซ้ายพี่บอล
ตรงพี่เลย
ใต้เท้าผมใต้เท้าผม
ตรงพี่เลย
ใต้เท้าผมไม่ใช่ไม่ใช่ใต้เท้าผม
เล็งอยู่เล็งอยู่หาไม่เจอ
ตรงถนนตรงถนนตรงถนน ระเบิดให้
ระเบิดใช่ไหม
มันไม่วิ่งมันไม่วิ่ง
บอทมั้ง โอ้ยเหี้ยบอท เหี้ยทำเสียแผนหมด
แต่โรงงานอะมียิงกูมา
เฮ้ยดู บอดเปล่าเต้
บอดบ้าไอ้ยิงผมไข่แตก
ไม่เห็นแล้ว
กระสุนมาจาก
บนหอคอยมีป่ะ
ตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่มี
กระสุนมาจากแถวๆนั้นอ่ะ
7 นาที ถ้าพี่จะอ้อมไปหามันก็ออกไม่ได้ต้องอ้อมไปหาเอง
ก็ผม
มาทางผมเดินสามเลยเดินสามเลยมา
กำลังวิ่งไป
ผมคิดว่ามันน่าจะออกแล้วอะ
เปิดไมค์เลยเฮ้ยกูจะออกมึงอ่ะพวกมึงไปไล่สัตว์เวลาจะหมดแล้ว
มันก็ต้องออกเลยอะมัน M4 อะมันคงไม่ดักขนาดนั้นหรอกวะ
เดี๋ยวกูโดนยิงมาเนี่ยแถวๆฝั่งนั้น
เนี่ยแต่มันมีศพอยู่ตรงนี้นะ
นี่พี่ยิงเอง
ตัวนี้ก็โมซิน
เจ็บปะล่ะจะเช็ค
หมอซินปล่อยไป
ว่าซินซิ่งอีกแล้วเหรอ
ตึงครับ
ไม่มีแต่จะเก็บ
ตึง
ไม่มีแต่จะเก็บเก็บหมด
เดี๋ยวเช็ค RV Cam ให้ว่ามีเปล่าเชือกอ่ะไอ้แบงค์เช็คให้หน่อยดิว่า RV Cam ไม่นี่เปล่า ออก limit เปล่า
ไม่ limit
ไม่มีไม่รู้ no สน
ไม่ limit
no care โอ้โอ้
ไม่ limit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอายิง
มีเสียงเท้า
โอ้โอ้
นี่ไง
บอทยิงฉันโอ้
ไอ้ห่าตกใจหมดเดี๋ยวเจอในบ้านไอ้เต้ข้างหน้าเช็คก่อนนะมึง <laughs> ตายตรงเนี้ยแหละหน้าบ้านนี่แหละ
มีควันปะ
ถือเลยกูถือปืนเลย
แซงตะบอลแล้วไปแล้วเฮ้ย
ถือปืนเลยถือปืนเลย
อะไรอะปืนอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ใครมาทิ้งอ่ะเฮ้ยท้ายแดง
อะไรอะ
ท้ายอ่ะ
เก็บเองเก็บเองเก็บเองเราสนโนแคร์
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยมันจะเร็วอะไรขนาดนั้นเฮ้ย
ไม่มีเวลาอยู่ลองเปิดเซฟดูดิอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
มีสโคปก็เอา
เอ้าไอ้เหี้ยออกไม่ได้
นั่งยอ
โอ้ ตึงมากครับทุกคน แบบนี้จริงๆได้เยอะกว่านี้นะแต่ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไง
เราต้อง save เพราะว่ามิตรสหายเราตายเป็นหนึ่ง
มิตรสหายเราตายไปหนึ่งครับ
ได้มา39,000ไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บอะไรเลย
ไอ้แก๊งโมซินเนี่ยมันน่ากลัวไอ้ห่ามันไม่มีอะไรเสียมันไม่มีอะไรต้องเสียว่าเป็นโมซินนะ
และดีว่าพี่ใส่เกราะห้าไม่งั้นนะกูไปแล้วจริงๆตั้งแต่นัดแรกแล้ว
ลูก LP อะ
แต่บอลเร็วจัดเลยเก็บท้ายแดงไปนี่ไง
ก่อน ก่อสามไปก่อนเพื่อนเลยก่อสาม สงครามมันน่า
หา หาไอ้ตัวนั้นเดินมาหน้าตาบอลเลย <laughs> ย่อง เป่าหัวซะ
ผมไปพักแล้วฮะทุกคนพรุ่งนี้ทำงานเช้า เจอกันใหม่ครับทุกคน 3 ทุ่มพรุ่งนี้โชคดีเจอปืนครับ
อ๋อเที่ยงคืนแล้วนี่หว่า